بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ รายการบ้านคนดีนะครับวันนี้ เรายังคงพูดคุยกันเกี่ยวกับ อัลฟาลาห์ความสำเร็จอัลฟาวซ์ ความสำเร็จหรือชัยชนะนะครับ เราได้พูดคุยกันมาก่อนนี้ถึงเหตุและปัจจัยที่จะนำไปสู่ความสำเร็จนะครับซึ่งก็มีอยู่หลายประการด้วยกันนะครับก็หวังว่าพวกเราคงจะพยายามนะครับ ปฏิบัติให้ได้อย่างน้อยสักหนึ่งข้อ เพื่อเราจะได้มีส่วนในคำว่าอัลฟาลาห์ความสำเร็จมีส่วนในคำอัลฟาวซ์ ชัยชนะความสำเร็จอย่างนี้นะครับ ในครั้งนี้นะครับมาพูดคุยถึง เหตุและปัจจัยที่จะขัดขวางไม่ให้ได้รับความสำเร็จซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องตระหนักด้วยเหมือนกัน หากไม่เช่นนั้นแล้วเราพยายามที่จะไปข้างหน้าแต่ว่า เราไม่ได้หันมาดูว่ามันมีอะไรบ้างหรือเปล่าที่มาเป็นอุปสรรคขัดขวาง นะครับนั้น ซึ่งถ้าหากว่ามีอุปสรรคขัดขวางเนี่ย มันอาจจะทำให้ ไปได้ช้าหรือไปไม่ได้เลย อาจ ถ้าจะยกตัวอย่างเปรียบเทียบก็อย่างนี้เหมือนเราขับรถเนี่ยนะครับเข้าเกียร์แล้ว นะครับเข้าเกียร์ปล่อยคลัตช์แล้ว แต่เบรกมือไม่ได้ปลด เบรกมือไม่ได้ปลดเป็นไงบ้างครับรถเราก็วิ่งไม่เต็มที่วิ่งวิ่งช้าวิ่งอืดเพราะว่าเบรกยังค้างอยู่เห็นไหมครับเบรกมือยังค้างอยู่ นะครับและถ้ารถบางคันเนี่ยเบรกมือค้างอยู่เนี่ยรถไม่ไปเลยก็อาจเป็นไปได้ แต่ว่ารถส่วนใหญ่ก็ไปทีนี้ก็ไปในสภาพที่เบรกมือค้างเนี่ย ช่างบางคนบอกว่า ขับไปนานๆเนี่ยเบรกจะไหม้ได้อาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดปัญหาได้ ครับอัลลอฮฺอักบัรเห็นไหมครับก็เช่นเดียวกันนะครับเราพยายามทำในสิ่งที่เป็นความดีงามเพื่อมุ่งไปสู่ความสำเร็จแต่ในขณะเดียวกันเราไม่ได้ปลดวางเราไม่ได้ ปลดสิ่งที่เป็นอุปสรรคขัดขวางออก มันอาจจะทำให้ ทำให้การก้าวเดินของเราเนี่ยช้าลง หรือไม่เช่นนั้นอาจจะชะงักงันเลยก็ได้ อาจจะไม่ประสบความสำเร็จเลยก็ได้นะครับ เหตุประการหนึ่งก็คืออัลกะซิบ การโกหก ครับการโกหกนะ การพูดเรื่องไม่จริงนะอัลกะซิบนี่การโกหกการมดเท็จ นะครับอันเนี้ย น่าคิดนะครับการโกหกเนี่ยเป็นเป็นเหตุหนึ่งที่ ทำให้ บุคคลผู้นั้นน่ะไม่ได้รับความสำเร็จ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้บอกมาในอัลกุรอานว่า ในซูเราะห์อันนะฮ์นะครับ วะลาตะกูลูลิมาตะซิฟุอัลซินะตุกุมุลกะซิบะฮาซาฮะลาลุนวะฮาซาฮารอมุน ลิตัฟตะรูอะลัลลอฮิลกะซิบะอินนัลลซีนยัฟตะรูนะอะลัลลอฮิลกะซิบะลายุฟลิฮูน และสุดเจ้าทั้งหลายอย่าได้พูด นะอย่าได้พูดตะกูลูอย่าได้พูด แต่สิ่งที่ลิ้นของพวกท่านได้ ได้ ได้ให้คุณลักษณะได้บอกคุณลักษณะได้ ลิ้นของพวกท่านได้เอ่ยกล่าวเป็นเรื่อง กะซิบเป็นเรื่องโกหก สิ่งที่ลิ้นของพวกท่านบอกว่าเป็นโกหก สิ่งที่ลิ้นของพวกท่านเนี่ย สร้างหรือกระลิ้นของพวกท่านบอกว่าเป็นเรื่องโกหกลิ้นของพวกท่านหาว่าเป็นสิ่งที่โกเป็นสิ่งโกหกหรือสร้างเรื่องเท็จขึ้นมา สิ่งเหล่านี้อย่าพูด นะครับ สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นซึ่งมันเป็นเรื่องโกหก อัลลอฮ์บอกอย่าพูด ที่บอกว่าลิ้นของพวกท่านสร้างให้เป็นเรื่องโกหกขึ้นมาอย่างนี้ นั่นก็คือเช่นว่าอันนี้ฮาลาลอันนี้ฮารอม ซึ่งทั้งๆที่อัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าฮาลาลแต่คุณไปบอกว่าฮาลาล อัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าฮารอมแต่คุณไปบอกว่าฮารอมอันนี้ไง ลิ้นของพวกท่านปากของพวกท่านวาจาวาจาของพวกท่านเนี่ย นะครับ สร้างเรื่องขึ้นมาเป็นสร้างขึ้นมาเป็นเรื่องทำเป็นเรื่องโกหก อัลลอฮ์บอกอย่าทำอย่าอย่าพูดอย่างนี้ ซึ่งที่ลิ้นของพวกท่านวาจาของพวกท่านเอ่ยอ้างว่าเป็นอันนี้ฮาลาลอันนี้ฮารอมเนี่ย ลิทัฟตะรูอะลัลลอฮิลกะซิบ เพื่อที่พวกท่านจะได้กุเรื่องเท็จ อย่างอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็อ้างอิงไปหาอัลลอฮ์ว่าเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าเป็นฮาลาลเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าเป็นฮารอม ทั้งทั้งที่อัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าฮาลาล แต่เราไปบอกว่าอัลลอฮ์บอกว่าฮาลาล อัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าฮารอมแต่เราไปบอกว่าอัลลอฮ์บอกว่าฮารอม นี่นี่เป็นการกุเรื่องเท็จให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺอักบัร สุดท้ายอายะนี้อัลลอฮ์บอกว่าไงแท้จริง บรรดาผู้ที่กุเรื่องเท็จให้กับอัลลอฮ์นั้นลายุฟลิฮูนเขาจะไม่ได้รับความสำเร็จเขาจะไม่ประสบความสำเร็จ เห็นไหมครับ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับอัลกะซิบ เนี่ยมันส่งผลร้ายส่งผลเสีย ซึ่งดูจากอายะนี้แล้วการ เอ่ยกล่าวบางเรื่องบางอย่าง นะครับไม่ตรงกับที่อัลลอฮ์บอกเอาไว้ ก็ถือเป็นการ กล่าวเท็จอ้างเท็จใส่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่หนักมาก เป็นเรื่องที่ใหญ่ที่ผู้ศรัทธาทุกคนจะต้องระมัดระวัง นะครับดังนั้นถ้าเราไม่รู้ว่าเรื่องนี้เป็นได้หรือไม่ได้ เราก็งด งดการพูดคุยเราขอขอมาอัพ นะขออภัยจริงๆผมไม่รู้ ก็ไม่ได้เสียหายอะไร นะครับ แต่ถ้าหากว่าพยายามที่จะบอกไปนะบอกเดาๆไปก่อนอย่างนี้ นะครับถ้ามันตรงกับความเป็นจริงถูกต้องก็ถือเป็นการฟลุกไป แต่ถ้าหากว่ามันพลาดขึ้นมาล่ะ เนี่ยอันตรายใหญ่หลวงเลยนะครับอันตรายใหญ่หลวง คนฟังเขาก็อาจจะไปพูดต่อ อ่าเขาอาจจะนำเรื่องนี้นำเอาเอาสิ่งนี้ไปพูดต่อ มันก็กลายเป็นว่าการ เรื่องเท็จ ความเท็จ ถูกแพร่หลายถูก ถูกกระจายออกไป ความเสียหายเกิดขึ้นเป็นวงกว้างเลยนะครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ถ้าเป็นการกล่าวเท็จต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้ชัดเจนเลย ชัดเจนเลยว่าอัลลอฮฺบอกว่าลายุฟลิฮูน เขาจะไม่ได้รับความสำเร็จซึ่งอัลลอฮฺก็ห้ามไม่ให้พูดอย่างนี้ ตลอดจนกระทั่ง สิ่งที่เป็นความเท็จเนี่ย นะครับมันก็นำมาซึ่งความเลวร้ายด้วยเหมือนกันนะครับ คำพูดที่เท็จคำพูดโกหก นะครับ รังแต่จะนำมาซึ่งความเลวร้ายความเสียหายทั้งสิ้น และที่สำคัญตรงนี้อายะที่หนึ่งร้อยสิบหกสุเราะห์อันนะฮลี จะไม่ประสบความสำเร็จ นะครับอัลลอฮฺอักบัร ครับพี่น้องที่รักทั้งหลายครับอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่จะ ถือว่าเป็นอุปสรรคขัดขวางทำให้ไม่ได้รับความสำเร็จ สำคัญเราต้องระมัดระวังให้มากเลยอัลกะซิบ การโกหก เท็จ นะโกหกตอแหลตลบตะแลงอย่างเนี้ย จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็น เรื่องที่ผู้ศรัทธาจะต้องระมัดระวังมากผู้ศรัทธาจะไม่มีคนลักษณะอย่างนี้ ผู้ศรัทธาจะต้องมุ่งมั่นมุมานะพยายามที่จะอยู่กับความจริงอยู่กับอัสซิดกุความสัตย์จริงให้มากที่สุดผู้ศรัทธาจะต้องพยายามหลีกห่างหลีกเลี่ยง ให้มากที่สุดจากความโกหกกันก่อนโกหกกันหมดเท็จเพราะสิ่งเหล่านี้นะทำลายนอกจากเป็นเรื่องบาปแล้วนะเป็นความบาปแล้วมันยังทำลายภาพพจน์ของ ความอีหม่านศรัทธาของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ความสัตย์จริง จะนำไปสู่ความดีงาม และก็จะนำไปสู่สวงสวรรค์ ความเท็จนะ มันก็เป็นสิ่งที่ตรงกันข้าม ความเท็จนำไปสู่เรื่องที่เลวร้าย ความเลวร้าย และท้ายที่สุดมันก็จะนำไปสู่ไฟนรกใช่ไหมครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับเหมือนเป็นทางสองแพร่งเลยว่าชีวิตของเราเราจะอยู่กับอัสซิดกุ ในคำพูดของเราก็เป็นอัสซิดกุจริงการกระทำของเราก็เป็นอัสซิดกุเป็นจริง หรือว่าชีวิตของเราเราจะผูกมัดอยู่กับอัลกะซิบ เท็จคำพูดก็เท็จพฤติกรรมการกระทำก็เท็จ นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องน่าคิดมากเลยทีเดียวครับครับพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ดังนั้น อัสซิดกูกับอัลกะซิบูเนี่ยผู้ศรัทธาจะต้องแยกแยะออกอย่างชัดเจน และผู้ศรัทธาจะต้อง มีสติมีจุดยืนที่มั่นคงเหนียวแน่นว่า เขาจะยืนอยู่กับอัสซิดกูและเขาจะหลีกห่างออกห่างจากอัลกะซิบู ซึ่งนอกจากเป็นความผิดบาปแล้ว อันตรายที่ใหญ่หลวงนั่นก็คือจะทำเป็นอุปสรรคขัดขวางไม่ให้เขาได้รับความสำเร็จไม่ให้เขาได้รับอัลฟาลาห์ นะครับลายุฟลิฮูนเหมือนอย่างที่อัลลอฮ์บอกไว้ในสุเราะห์อันนะฮ์อายะห์ที่หนึ่งร้อยสิบหกว่าจะไม่ได้รับความสำเร็จนะครับก็หวังว่าทั้งตัวผมเองและพี่น้องทุกท่านนะคงจะระมัดระวังตระหนักและก็ใส่ใจในสิ่งเหล่านี้มากยิ่งขึ้นนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์